ให้รู้หน้าไว้นะ
เออว่าลุงอุด
วันหน้าผมมาซื้อแล้วต้องลดกันกว่านี้หน่อย
อ่าอ่าต่อไปเนี่ยนะสมมติซื้อสักสิบล้านลดเหลือเก้าล้านห้าโอเคไม่ว่ากัน
อ่าโอเค ผมผมชอบอะไรเมื่อกี้เข้าไปแล้วผมชอบบรรยากาศ
ชอบบรรยากาศร่มนะ
มันเย็นมันเย็น
มันเย็นนี่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา
อ่า
วันนี้คุณพี่นี่เขามาอุดหนุนหลายๆตัวมาจากไหนกันครับนี่
นี่ กรุงเทพ
มาจากกรุงเทพนะ
นี่ฟังได้ไงล่ะ
โอ้ นี่คุณพี่ได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวเราอธิบายก่อนสาธยายก่อนนะมีได้ลายพระนายไปอันนี้คือลายพระนายนะครับนี่แถมนะครับมีสองป้องนี่แถมฟรีไปให้ไปเป็นตัวอย่างถือนะครับมีลายพระนายมีนางฟ้านะครับแล้วก็มีไผ่ปริงแล้วก็มีตัวนั้นเป็นฟ้าหม่นขุนด่าน
นานาโอเค โอเค อืม
ได้ไปสี่ต้นของแปลก
โอเค โอ
ของแปลกไปปลูกในกรุงเทพเลยนะ
ครับ
ทำไมถึงเอาแบบนี้เพราะอะไรครับ
หนึ่ง
อ่า
มันแปลกสองใช้ประโยชน์
แปลกใช้ประโยชน์สองอย่างแล้วนะ
ครับสามหายาก
หายาก
แล้ว
นี่อ่า
อีกอย่างหนึ่ง เอ่อเอาไว้เป็นร่มเงา
ล่มเงานี่เห็นไหมมาจากกรุงเทพเลย
อ่าแล้วไม้มีอย่างที่สำคัญมากที่สุดคือ
อ่ะ ครับ
ออกซิเจน
ได้ออกซิเจนด้วย
ได้ออกซิเจน
อยู่กรุงเทพนะ อืมแล้วรู้จักลุงกลมได้ไงมาจากกรุงเทพนี่ดูอะไรมา
อ๋อดูจากอินเทอร์เน็ต
ดีดูจากคลิปอินเทอร์เน็ตเลย
อินเทอร์เน็ต ครับ
อ่าลุงกลมก็ต้องขอขอบคุณด้วยเขามีทีมงานมาแต่ว่าท่านนี้คนหล่อสุดออกกล้องคนเดียว
ฮะผมชื่ออุ๊ดอุ๊ด
เรียกบอก ลุงอุ๊ดไม่ต้องบอกเบอร์โทรเขากลัวสาวโทรมาไม่ต้องบอกเบอร์โทรนะ
<laughs> ให้ให้รู้ให้รู้หน้าไว้นะ
เออว่าลุงอุ๊ด
วันหน้าผมมาซื้อแล้วต้องลดกันกว่านี้หน่อยอ่าโอเค
อ่าอ่าต่อไปเนี่ยนะสมมติซื้อสักสิบล้านลดเหลือเก้าล้านห้าโอเคไม่ว่ากัน
ผมผมชอบอะไรเมื่อกี้เข้าไปแล้วผมชอบบรรยากาศ
ชอบบรรยากาศร่มนะ
มันเย็นมันเย็น
มันเย็นนี่ลุงอุ๊ด
มันเย็น
อายุเท่าไหร่ในลุงอุ๊ดนี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ว้าวครับ
กว่าอีกแล้วนะโอ้โห
เกือบแปดแล้วครับ
เกือบแปดนะยังถือว่ายังแข็งแรงนะ
ยังมีไผ่อีกอ่ะ
เออถือว่ายังแข็งแรงนะแต่วันนี้ได้ของเขาเรียกว่าไปเป็นที่ระทึก
ดึก
เป็นที่ระทึกด้วยอ่ะ
โอเคงั้นช่วย
ขอบพระคุณนะคร
ครับคัรับครับโชคดีโชคดีขอให้รวยรวยนะ
บขอบพระคุณลุงอุ๊ด อ่าครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวเราไปชม
ครับครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ